ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ ใบหนึ่งใส่ความลับ กับกุญแจมาให้เธอ กะเอาไว้เก็บเอาไว้กะเซอร์ไพรส์ให้เธอไขเอาเอง บอกไม่ได้หรอกความลับ ว่ามีความรักอยู่ข้างใน
ถ้าเธอนั้นจะรู้
อยากจะเห็น
เธอต้องแค่ด้วยใจ
ของเธอ ก็ให้เธอ ที่ให้ไป วันไหนก็ยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล หน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
เพลงนี้จากชาวอายุรแพทย์เพื่ออาจารย์ที่รักทั้งสาม
ไปกับความหมายและบอกรักไปกับสายลม บอกไปแล้วก็ไม่รู้บอกไปแล้วเธอจะรู้หรือเปล่า ก็ต่อให้การไปแค่ไหน บอกความในใจก็ไม่พอ เก็บท้องฟ้าเก็บภูเขาเก็บลมหนาวเอามาเขียนคำว่ารักเธอ มันรักเธอ คือรักเธอ คำนี้มันยังเป็นของเธอ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกล
เรื่องผิวหนังเรายกให้ท่านอาจารย์วิวัฒน์
จะผื่นจะคันเดินมาได้ติดอันนี้อาจารย์ถนัด
เอายาไปกินไปทารับรองหายหาย
นั้นฉันเรียกว่าต้อหินต้อตาอาจารย์อนันต์ทุกท่านรู้จัก
ฟาร์มาอาจารย์วิพินวางระบบยอดเยี่ยมยิ่งนัก
สามท่านจะเกษียณพวกเราเลยมาแสดงความรัก
รักเธอ มันยังเป็นของเธอ โอ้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  คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวันก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ โอ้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 เก็บซ่อนความรักไม่ไกลไม่ไกลหน้าอกข้างซ้ายตรงใจของเธอ คือเธอ
หน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหมเก็บซ่อนความรักไม่ ไหนก็อกข้างซ้ายตรงใจของเธอ
โอ้โหคึกคักมากครับคึกคักมาก เดี๋ยวขอเชิญทั้งทีมเม็ดเลยนะครับผม เป็นภาพที่เราไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ทุกท่านข้างหน้าเลยนะครับจะได้สว่างสว่างข
ขอเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะ
อสว่างสว่างให้เห็นหน้าค่าตาเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าแรปเปอร์เนี่ย
เชิญนะ
import มาจากนะ
ขอเชิญอาจารย์ทุกท่านด้านหน้าคนละ 39นิดนึงค่ะ
AEC หรือเปล่า
อาจารย์บีค่ะคนละ39 ข้างหน้านิดนึงค่ะ
อาจารย์บีครับนำทีมเลยครับมีแปลอักษร มีอุปกรณ์ และที่เราเห็นได้ชัดๆนี่ครับคือมีความสามัคคี
ใช่ ใช่มีสเต็ป
มากๆนะครับผมนะนั่นอ๋อท่อนแรป
ทุกอย่าง เราจะถามใครได้ดี อ๋อ
คิดว่าอาจารย์แอลน่าจะเป็นตัวตั้งตัวตีหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ
create มากครับ create มาก
ก็เนื่องในวาระ งานมุทิตาจิตนะคะอาจารย์ที่เรารักจริงๆแล้วทั้ง3ท่านนะคะพอดีป้ายไฟเรางบน้อยเลยได้มาชื่อเดียวนะคะจริงๆแล้วทั้ง3ท่านนะคะ แต่เพียงแต่ว่า <laughs> ค่ะเราต้องขอแบบใช้แรงงานอาจารย์วิวัฒน์อีกก็เลยจำเป็นงบประมาณจำกัดนะคะเด็กเลยทำมาชื่อเดียวนะคะขอประทานโทษด้วยค่ะนี่งานนี้เนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย หนูเนี่ยวางมือแล้วค่ะนะก็เลย คนที่เป็น create งานนี้ก็คืออาจารย์น้ำทิพย์และทีมงานนะคะงั้นที่สัมภาษณ์อาจารย์น้ำทิพย์ดีกว่า
พี่ปุ้ยของเรานะครับ
อาจารย์น้ำทิพย์เนี่ยคือจริงๆเป็นไอดอลในใจอาจารย์เชิญตรงกลางนิดนึงค่ะคือตั้งแต่ลุควันนี้นะคะชอบมากเลยอะ ขออนุญาตสอบถามที่มาที่ไปนิดนึงค่ะอาจารย์ซ้อมนานไหมคะแล้วก็คิดยังไงมีทั้งสเต็ปแล้วก็แบบสอนมีป้ายไฟด้วยค่ะ
คือจริงๆเราคิดแต่เพลงกับท่อนแรป ท่อนแรปนี่อาจารย์สุรศักดิ์ช่วยเราอีกทีหนึ่ง
หานักแสดงยากไหมคะ
โชว์จริงๆแล้วอาจารย์ภัทรวรรณ ค่ะ
ขอสัมภาษณ์นะคะท่อนแรปฟังไม่รู้เรื่องขอพูดใหม่นะคะ
ขอท่อนแรปอ๋อมี request มาบอกว่า ท่อนแรปรู้สึกจะฟังไม่รู้เรื่อง
คือ เป็นความร่วมแรงร่วมใจของชาวเน็ตทุกคนเพื่อท่านอาจารย์ทั้งสามนะคะ ขอชมท่อนแรปอีกรอบก็ได้
ขอแบบอวยพรนะ
ครับคือสำหรับท่อนแรปนะครับถ้าเกิดฟังไม่รู้เรื่องนี้เราถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์ครับคือเราตั้งใจให้ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้วครับ ครับท่อนแรกเราเริ่ม ใน เรื่องผิวหนังยกให้ท่านอาจารย์วิวัฒน์
จะผื่นจะคันเดิมมาแต่ติดอันนี้อาจารย์ถนัด
ถ้ามีปัญหาให้ยากินไปทารับรองหาย
ต้อหินต้อตาอาจารย์นั้นทุกท่านรู้จัก
ฟาร์มาอาจารย์วิพินวางระบบยอดเยี่ยมยิ่งนัก
สามท่านจะเกษียณพวกเราเลยไปแสดงความรักเกี่ยว
จัดให้ท่านจัดให้เต็มจากใจทุกดวงครับ